ขวัญใจเธอเป็นเด็กสาวกตัญญู หลังจากที่เลิกจากการเรียนหนังสือเสร็จ ขวัญใจก็มักที่จะไปช่วยแม่ของเธอตั้งร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงที่ข้างทาง แถวหน้าสถานีรถไฟในช่วงเวลาค่ำ เพราะตรงบริเวณสถานีรถไฟนั้นมักจะมีผู้คนผ่านไปมาบ่อย ขวัญเอ้ย จัดร้านเสร็จแล้วก็มานั่งพักทำการบ้านไปเถอะลูก เดี๋ยวทางนี้แม่จัดการขายของเอง ค่ะแม่ งั้นขวัญนั่งทำการบ้านก่อนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวขวัญจะมาช่วยแม่ขายข้าวเหนียวกับมะม่วงต่อนะคะ ขวัญเธอพูดด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่เธอจะไปนั่งทำการบ้านด้านหลังร้าน แม้แม่ของขวัญจะยากจน แต่ขวัญเธอก็ไม่เคยบ่นเรื่องนี้เลย แถมเธอยังเป็นเด็กกตัญญูมักช่วยงานแม่เสมออีกด้วย เพราะขวัญเธออยากจะแบ่งเบาภาระของแม่บ้าง อะไรที่ขวัญทำได้ เธอก็จะพยายามทำช่วยแม่ของเธอ เมื่อมีลูกค้ามาสั่งข้าวเหนียวมะม่วง แม่ของขวัญก็มักจะยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นมิตรเสมอ แถมข้าวเหนียวมูลที่แม่ขวัญทำมาขายคู่กับมะม่วงนั้น แม่ก็เป็นคนทำเองมาจากที่บ้าน รสชาติหอมนุ่ม อร่อยอย่าบอกใครเชียว แถมยังขายราคาไม่แพงมาก เอากำไรไม่มากมายอะไรอีกด้วย เพราะแบบนี้ แม่ของขวัญจึงมีลูกค้าประจำแวะเวียนมาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเป็นประจำ แม่จ๋า หนูทำการบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูช่วยแม่ขายเองนะจ๊ะ แม่ไปนั่งพักก่อนก็ได้ ขวัญพูด เมื่อเธอเห็นว่า แม่เธอยืนขายของมานานแล้วเหงื่อก็เริ่มออก เธอกลัวว่าแม่จะเป็นลมเข้า เลยรีบบอกให้แม่ไปนั่งพักดื่มน้ำเย็นๆก่อน เพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าว อาจจะทำให้แม่ของเธอเป็นลมเอาได้ แต่ใครล่ะจะไปคาดคิดว่า เมื่อสองคนแม่ลูกนั่งขายของข้างทางกันอยู่ดีๆนั้น มันก็จะเกิดมีรถบรรทุกที่คนขับมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ ขับรถเซมาชนแผงขายข้าวเหนียวมะม่วงของทั้งสองแม่ลูกเข้าอย่างจัง พลอยนักเรียนสาวแสนน่ารักที่เพิ่งจะเลิกเรียนพิเศษในช่วงค่ำนั้น เห็นว่าตอนนี้กระแสข้าวเหนียวมะม่วงกำลัง fever คนแห่กินและโพสต์ลงเน็ตกันเยอะแยะไปหมด พลอยจึงได้รู้สึกอยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงบ้างเหมือนกัน เธอจึงบอกแม่ของเธอที่มารับเธอหลังเรียนพิเศษเสร็จให้พาเธอไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกินหน่อย โถพลอยมาบอกอะไรตอนนี้เนี่ย นี่มันก็3 ทุ่มกว่าแล้วนะลูก ส่วนมากร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็พากันปิดหมดแล้วนั่นล่ะ
ก็หนูอยากกินนี่คะแม่ นะนะนะลองพาหนูไปหาดูหน่อยนะเผื่อมีร้านเปิดอยู่
แม่ของพลอยจึงได้ตามใจลูกสาวตัดสินใจพาลูกสาวขับรถไปหาร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงแต่ก็ไม่มีร้านไหนเปิดเลยเนื่องจากคงเพราะค่ำแล้วแถมช่วงนี้ขายดีร้านก็ปิดเร็วกันทั้งนั้นหากินยากเข้าไปอีกจนกระทั่งแม่ของพลอยขับรถผ่านมาทางเส้นหน้าสถานีรถไฟ ก็พบกับร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงเปิดขายอยู่จึงได้ลงไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกับลูกสาว พอมาถึงหน้าร้านพลอยกับแม่ก็พบสองแม่ลูกยืนขายมะม่วงอยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
มีข้าวเหนียวมะม่วงขายไหมคะ
มีจ้า แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ แบบแพ็คไว้หมดแล้วพอดีต้องแพ็คให้ใหม่นะคะ
ได้ค่ะว่าแต่ขายชุดละเท่าไหร่เหรอคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงร้านเราขายชุดละ35 บาทจ้า3ชุด100รับกี่ชุดดีจ้า
อือหือขายถูกจังเลยเอากี่ชุดดีอะคะแม่
พลอยถามแม่ของเธอก่อนที่แม่จะบอกให้เอา3กล่องไปเลยเพราะราคาแค่35 บาทเองจะได้กิน3คนพ่อแม่ลูกคนละกล่องกันไปเลยเมื่อสั่งข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วพลอยก็ยืนดูแม่ค้าจัดข้าวเหนียวมะม่วงให้เธอลงกล่องก่อนที่จะจัดแพ็คใส่ถุงอีกที ซึ่งทั้งได้เยอะและดูน่ากินมากๆ ได้แล้วจ้าข้าวเหนียวมะม่วง3กล่องลดให้เหลือ3กล่อง100นะจ๊ะ
โอ้โห นอกจากจะขายถูกแล้ว ยังลดให้อีกเหรอเนี่ย ถามจริงๆ ว่าได้กำไรเหรอ
ได้จ้าแต่ขายเอากำไรไม่เยอะนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีถือว่าช่วยๆกันก็แล้วกันแล้วในตอนนั้นเองพลอยก็สังเกตเห็นว่า คนขายอีกคนนึงที่ดูเหมือนจะเป็นแม่ยืนก้มหน้าก้มตาร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ข้างๆ พลอยมองเธอด้วยความสงสัยว่าเอ๊ะเธอเป็นอะไรไปนะเมื่อกี้นี้ก็ยังดูปกติอยู่เลยนี่นา
นี่ ปกติมาขายของกับคุณแม่เหรอ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้แม่ไม่อยู่แล้วก็เลยต้องมาขายคนเดียวน่ะขวัญเธอพูดก่อนที่น้ำเสียงและสีหน้าของเธอจะดูหม่นหมองลงทำเอาพลอยงงเป็นอย่างมากว่ามาขายของคนเดียวยังไงกันก็เห็นเห็นอยู่ว่าแม่ของเธอยืนขายอยู่ข้างๆด้วยนี่นา
อ้าว นี่แม่ของเธอยืนขายอยู่นี่นี่นา ทำไมถึงบอกว่ามาขายคนเดียวได้ล่ะ
ขวัญใจได้แต่งงกับสิ่งที่พลอยพูดก่อนที่เธอจะบอกพลอยว่าจะเป็นไปได้ยังไงกันเพราะแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วเพราะถูกรถชนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองส่วนขวัญใจเธอรอดชีวิตมาได้เพราะแม่ผลักเธอออกมาจากรถเมื่อพลอยรู้ดังนั้นเธอก็ถึงกับสีหน้าซีดขึ้นมาในทันทีเพราะจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อตอนนี้พลอยยังเห็นผู้หญิงอีกคนยืนก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่ตรงหน้าเธออยู่เลยนี่นา แต่แล้วเมื่อหญิงสาวอีกคนเงยหน้าขึ้นมาก็ทำเอาพลอยถึงกับตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าเธอคือผีนี่นาไม่ใช่คนด้วยความตกใจนั้นพลอยจึงรีบวิ่งหนีกลับขึ้นไปรอแม่ที่รถของเธอทันทีทำเอาแม่ของเธอและขวัญใจได้แต่งงว่าพลอยเธอเป็นอะไรไป ก่อนที่แม่จะจ่ายเงินและถือเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นรถตามพลอยมาและขอโทษแม่ค้าที่ลูกทำนิสัยแปลกๆซึ่งพลอยนั้นเธอก็ยังคงเห็นวิญญาณของผีแม่ขวัญใจยืนอยู่เคียงข้างลูกสาวไม่ห่างไปไหน ราวกับว่าเป็นห่วงและคอยมาเฝ้าดูแลลูกสาวที่ต้องอยู่ลำพังคนเดียวด้วยความรักความห่วงแม้เธอจะตายไปแล้วก็ตามหลังจากที่พลอยกับแม่ขับรถออกไปแล้วขวัญใจเธอก็ได้หันไปข้างๆตนเองและบอกกับวิญญาณแม่ของเธอที่เธอมองไม่เห็นว่าแม่จ๋านี่แม่ยังอยู่ไม่ยอมไปไหนหรอ เพราะเป็นห่วงหนูใช่ไหมหนูไม่เป็นไรนะแม่หนูโตแล้วหนูดูแลตัวเองได้แล้วแม่ไปสบายเถอะนะไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงหนูแบบนี้หรอกหนูไม่อยากให้วิญญาณของแม่ไม่ไปไหน เพราะมาคอยแต่เป็นห่วงหนูนะ หนูรักแม่เสมอนะคะขวัญใจพูดก่อนที่เธอจะเก็บร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงเพื่อเตรียมจะกลับบ้านเพราะนี่มันก็ค่ำแล้วในขณะที่วิญญาณของแม่ขวัญใจนั้นได้แต่จ้องมองลูกสาวโดยไม่สามารถพูดคุยอะไรกับลูกสาวได้ด้วยความรักและความเป็นห่วงก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด ส่วนพลอยนั้นเธอก็เพิ่งมารู้จากแม่ทีหลังว่าแม่ของขวัญใจโดนรถบรรทุกชนเสียชีวิตที่แผงขายมะม่วงเพราะคนขับรถเอาแต่เล่นมือถือขับรถไม่ยอมมองทางและแม่ของขวัญใจก็ได้ตัดสินใจผลักลูกสาวให้หนีรอดออกไปได้แม่ของขวัญใจจึงถูกรถชนคนเดียวส่วนขวัญใจนั้นเธอก็ไม่เป็นอะไรมากนักแต่แม่เสียชีวิตในทันที หลังจากนั้นขวัญใจก็เลยต้องหาเลี้ยงตนเองลำพังด้วยการขายข้าวเหนียวมะม่วงต่อจากแม่ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ก็ได้วิญญาณของแม่ขวัญใจจึงไม่ยอมไปไหน เพราะยังคงเป็นห่วงลูกสาวแต่วันนั้นพลอยต่างหากที่ดันไปเห็นเธอเข้าจริงๆเธออาจจะไม่ได้ตั้งใจจะหลอกพลอยก็ได้นะเธอแค่ไปยืนเฝ้าลูกสาวด้วยความเศร้าโศกต่างหากล่ะ เมื่อพลอยรู้ดังนั้นก็รู้สึกสงสารขวัญใจเป็นอย่างมากพลอยกับแม่จึงมักที่จะแวะเวียนไปอุดหนุนมะม่วงของขวัญใจอยู่บ่อยครั้งเพื่อช่วยเหลือเธอ และหลังจากนั้นก็ไม่เห็นวิญญาณผีของแม่ขวัญใจอีกแล้วนะบางทีพลอยเองก็คิดว่า วิญญาณแม่ของขวัญใจอาจจะไปสู่สุคติแล้วก็เป็นได้ ข้อคิดเตือนใจจากเรื่องนี้ การเล่นโทรศัพท์มือถือในระหว่างขับรถเป็นสิ่งไม่ดี เพราะเราควรตั้งสมาธิในการขับรถให้มากๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ และเกิดการสูญเสียจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะความประมาทของเราเองได้ เหตุการณ์ผู้ขับขับรถไปขณะเล่นมือถือนั้น จนทำให้เกิดการเฉี่ยวชน มิ้นจังเองก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ มิ้นได้จอดรถอยู่ข้างทางดีๆ แต่แล้วจู่ๆก็ได้มีมอเตอร์ไซค์ขับรถมาขับชน ที่กระจกด้านข้างเข้าอย่างจัง โดยมิ้นได้สังเกตเห็นว่า ตอนขับมานั้นคนขับเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือผ่านกระจกหลังอยู่แล้ว จนในที่สุดรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ได้มาเฉี่ยวชนกระจกข้างรถยนต์มิ้นเข้าอย่างจัง แต่โชคดีที่ตัวรถไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนัก และไม่มีใครเป็นอะไรมากกว่านี้ ดังนั้นมิ้นก็อยากจะเตือนสติคนที่ชอบขับรถไปเล่นมือถือไปนั้น ควรจะเลิกก่อนนะคะ เพราะมันอาจจะส่งผลอันตรายกับตัวคุณเอง และคนอื่นก็ได้